โปรแกรม volleyball หญิงไทยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วันเวลา ช่องทางถ่ายทอดสด การแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือ วี เอ็น สองพันยี่สิบห้า ที่จะมีการปรับรูปแบบการแข่งขันเพิ่มเป็น สิบแปด ทีมจากเดิม สิบหก ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน รอบแรกแข่งทั้งหมด สาม สัปดาห์ แต่ละสัปดาห์แข่งขันกัน สาม กลุ่มแต่ละกลุ่มมี หก ทีม เพื่อหา แปด ทีมเข้ารอบไฟนอลได้แก่ เจ็ด ทีมผลงานดีที่สุดรอบแรกบวกกับประเทศเจ้าภาพ โดยรูปแบบใหม่ได้ยกเลิกระบบทีมหลักคือทีมที่ไม่มีการตกชั้นและทีมอันดับสุดท้ายที่ตกชั้นทำให้ทุกทีมมีสิทธิ์ตกชั้นจึงต้องเก็บคะแนนในการจัดอันดับให้ดีที่สุดเพื่อหนีการตกชั้นสำหรับ สิบแปด ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วยอิตาลี บราซิล สหรัฐอเมริกา ตุรกี จีน โปแลนด์ ญี่ปุ่น แคนาดา เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย สาธารณรัฐโดมินิกัน เยอรมนี ไทย เบลเยียม สาธารณรัฐเช็ก บัลแกเรีย ฝรั่งเศส และเกาหลีใต้ โปรแกรมการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีกหรือ วี เอ็น สองพันยี่สิบห้า รอบแรก รวมทั้งหมด สาม สัปดาห์ของทีมลูกยางสาวไทย สัปดาห์แรกกลุ่ม สาม กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบห้านาฬิกาไทยพบโปแลนด์ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบห้านาฬิกาไทยพบเบลเยียม วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบตุรกี วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบห้านาฬิกาไทยพบฝรั่งเศส สัปดาห์สองกลุ่ม ห้า เขตบริหารพิเศษฮ่องกง วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหกนาฬิกาไทยพบญี่ปุ่น วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบอิตาลี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสาธารณรัฐเช็ก วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสองนาฬิกาไทยพบบัลแกเรีย สัปดาห์สามกลุ่ม แปด เมืองอาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริกา วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่นาฬิกาไทยพบเยอรมนี วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่นาฬิกาไทยพบสาธารณรัฐโดมินิกัน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามนาฬิกาไทยพบแคนาดาแฟน volleyball สามารถรับชมการถ่ายทอดสดศึกวิน สองพันยี่สิบห้า ผ่านทางเว็บไซต์ วี บี ที วี ซึ่งจะถ่ายทอดทุกแมตช์แบบเรียลไทม์